ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของเจนุกบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ลาวพัฒนาฉบับนี้เป็นใบชมพูฉบับเต็มนะคะ วันนี้เจนุกให้เด่นที่ แปด และ หก แล้วก็เน้นที่ แปด หก นะคะ ชุด สอง ตัว แปด สี่ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด หก สี่ หก ศูนย์ หก เจ็ด แล้วก็ระวัง แปด สอง ไว้ด้วยนะคะ ลาวพัฒนาวันนี้เจให้เด่นที่ แปด และ หก ค่ะ แล้วก็มาชมผลงานงวดที่แล้วนะคะ ปังมากๆค่ะ ใบชมพูเจเข้าเด้งๆนะคะ ตัวเจาะบนล่างเลยค่ะ งวดที่แล้วเจก็ให้เด่นที่ แปด และ หก นะคะ วันนี้เจก็ให้เด่นที่ แปด และ หก เหมือนกันค่ะ แต่ว่างวดที่แล้วนี่ก็เข้าตัวเจาะนะคะ สายรูดสายวิ่งก็เด้งๆค่ะ ผลของลาวพัฒนางวดที่แล้ว หนึ่งหนึ่งแปด แล้วก็ หกหนึ่ง นะคะ เจนุเข้าตัวเจาะ แปดหนึ่งหนึ่งแปด แล้วก็ตัวเจาะ หกหนึ่ง ค่ะ ถือว่าปังมากๆนะคะ ใบชมพูฉบับเต็มงวดที่แล้ว วันนี้ก็มารอลุ้นกันค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ